เนื้อหาที่ท่านจะชมในคลิปนี้เป็นส่วนหนึ่งจากคอร์สเรียนของ Graphic Income ครับ คอร์สเรียน สามสิบ Days Hardsurface Topology เป็นคอร์สเรียนที่จะพาคุณมาทำโมเดลในรูปแบบต่างๆ ครับ โดยเฉพาะงานรูปแบบ Hardsurface Modeling ซึ่งผมเนี่ยจะสอนตั้งแต่พื้นฐานความเข้าใจเรื่อง topology จะมีแบบฝึกหัดให้คุณนะครับมากถึง สามสิบ คลิป และสำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นแบบฝึกหัดเล็กๆ น้อยๆนะครับที่หยิบยกมาจากตัวคอร์สเรียน และใครที่ต้องการเรียนแบบเต็มนะครับสามารถมาสนับสนุนได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท graphic income ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช ครับ หรือว่าจะ inbox เข้ามาสอบถามพูดคุยกับเราทาง Facebook Graphic Income ก่อนก็ได้นะครับ จะมีทั้งผมและก็แอดมินเนี่ยคอยตอบคำถามท่านอยู่ครับ ถ้าใครยังไม่มีพื้นฐานเนี่ยก็สามารถมา search ดูคลิปสอนโปรแกรม Blender จากทางผมได้นะครับ อย่างน้อยก็ขอให้มีพื้นฐานประมาณหนึ่งก่อน ที่จะมาเรียนคลิปนี้นะครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาลุยกันเลยครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายสำหรับแบบฝึกหัด สามสิบ วัน Hardsurface Topology ครับ แล้วเราเนี่ยก็จะมาสรุปอะไรหลาย ๆ อย่างในคลิปนี้ด้วยครับ เอาจริง ๆ แล้วตามที่ทุกคนเรียนไปจากคอร์สนี้ที่ผมเนี่ยพยายามบอกนักเรียนทุกคนว่าให้ทำโมเดลในรูปแบบของ quad หรือเดินเส้นให้เป็นสี่เหลี่ยมทั้งหมดนะครับ เอาจริง ๆ แล้วเนี่ยมันไม่ได้มีใครเป็นคนกำหนดครับว่า เอ๊ะ โมเดลของเราจะมีสามเหลี่ยมไม่ได้เลยเหรอ หรือจะมีห้าเหลี่ยมไม่ได้เลยเหรอ แต่ที่ผมพยายามบังคับนักเรียนทุกคนให้ทำในรูปแบบของ quad นะครับ เพราะว่ามันเป็นหนึ่งในโมเดลที่เราเนี่ยสามารถดัดแปลงแก้ไขต่างๆ ได้ง่ายครับ เพราะฉะนั้นในกรณีที่เราทำงานคนเดียว หรือเราเนี่ยอาจจะได้โจทย์งานมาว่าขอด่วนๆคืนนี้นะครับ บางครั้งเนี่ยการเก็บโมเดลในรูปแบบของ quad ก็อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์เสมอไป เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลที่ผมให้นักเรียนทุกคนฝึกในคอร์สนี้ มันเป็นเพียงการฝึกนิสัยของเราครับ แล้วก็ฝึกตั้งโจทย์ให้เราเอง ว่าถ้าเกิดเราทำโมเดลในรูปแบบ quad ทั้งหมดเนี่ยเราจะสามารถทำได้ไหม และถ้าทุกคนทำได้นะครับ skill ในการทำโมเดลของทุกคนเนี่ยจะพัฒนาขึ้นอย่างแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นหลังจากคลิปนี้เป็นต้นไปเนี่ยผมจะไม่บังคับนักเรียนทุกคนละ นักเรียนทุกคนสามารถทำโมเดลได้ตามใจเลยครับ จะทำเป็น triangle จะทำเป็นห้าเหลี่ยม หรืออะไรก็ได้นะครับ แต่เนื่องจากทุกคนเนี่ยได้ฝึกมาแล้วด้วยการถึง สามสิบ คลิป เพราะฉะนั้นทุกคนก็จะมีนิสัยดีๆ ในการทำโมเดลที่เป็นระเบียบมากขึ้นครับ ซึ่งนั่นแหละคือวัตถุประสงค์ของคอร์สนี้ครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวในคลิปนี้เราเนี่ยมาทำโมเดลปืนง่ายๆกันครับ โดยไม่ได้จำกัดเทคนิคใดๆทั้งสิ้นอ่าถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยมาเริ่มกันเลยครับ อันดับแรกนะครับให้ทุกคนทำการอ่าแคปหรือทำการเซฟรูปภาพปืนอันนี้ไปเก็บไว้ในเครื่องของท่านก่อน หลังจากนั้นให้เราเนี่ยทำการเปิดโปรแกรม Blender ขึ้นมาครับ ลากครอบทุกอย่างกด X delete ทิ้งไปเลย แล้วก็ย่อตัวไทม์ไลน์ลงมา เราจะเริ่มการทำงานจากกล้องเลข สาม ครับ Side View แล้วก็นำภาพปืนของเราเนี่ยลากเข้ามาแบบนี้ได้เลยครับ คลิกที่รูปภาพปืนครับ แล้วก็ให้เรามาที่ Object Data ของปืน เปิด Opacity ไว้ หมุนกล้องเล็กน้อย กดตัว G ขยับไปตามแกน X ดันเข้าไปเล็กน้อยครับ กด สาม กลับมากล้อง Side View ตามที่บอกว่ารอบนี้เราจะไม่จำกัดเทคนิคเลย แล้วก็ไม่จำกัดด้วยนะครับว่า polygon ของคุณเนี่ยจะเป็นเท่าไหร่ ก็ให้เราเริ่มจากการวิเคราะห์รูปทรงพื้นฐานก่อนเลยครับ ตัว shape ที่ผมจะใช้นะครับอ่ะอันนี้อาจจะเป็นทรงกระบอก เป็นทรงกลม ทรงกระบอก ทรงกระบอกนะครับ ตรงนี้เป็นสี่เหลี่ยมหรืออะไรก็ว่ากันไป เราก็จะมาทยอยขึ้นไปทีละชิ้นครับ Shift A Search หาตัว Cylinder เข้ามาครับ กดมาหนึ่งที ตัว Attribute ด้านซ้ายนะครับ จะปรับหรือไม่ปรับก็ได้ ผมเนี่ยจะปรับเป็นประมาณ ยี่สิบ ครับ Enter ไป กดตัว R rotate ที่ เก้าสิบ องศา Enter ไปครับ กด S scale ให้เล็กลง กด G ขยับขึ้นมาตามแกน Z ครับ อ่ะ ไกด์ไว้ประมาณนี้ กด S scale ตามแกน Y ครับ ให้มีระยะลึกประมาณนี้ แล้วก็ขยับนะครับตามความเหมาะสมได้เลย อ่ะ ของผมไกด์ประมาณนี้แล้ว ตอนนี้ค่า scale ของเราเนี่ยใน transform นะครับ มันจะยังเพี้ยนอยู่ให้เรากด Ctrl A หนึ่งครั้งแล้วก็ apply ค่า scale เข้าไปเพื่อ reset ทุกอย่างให้เป็น default ที่ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราสามารถกด Tab เข้ามาเลือกตัว face ครับ แล้วก็ทำการ bevel ได้โดยการกด Ctrl B เลื่อนลูกกลิ้งที่เมาส์ขึ้นไป อ่ะ กี่ทีก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่นักเรียนเลย คลิกไปหนึ่งครั้งครับ เนื่องจากรอบนี้นะครับ ผมเนี่ยไม่ได้กำหนดแล้วว่าเราจะต้องทำงานเป็น quad ทั้งหมดไหม ด้วยความขี้เกียจนะครับ ผมก็จะเลือก face กดตัว M Merge at Center ได้เลยครับ เอาตัวเส้นเนี่ยมากระจุกไว้ตรงนี้ได้เลย หมุนกล้องกลับมาเล็กน้อยครับด้านหน้า เลือกตัว face ครับ Ctrl B ครับ อ่ะ bevel ตามแบบนะครับ เล็กๆ น้อยๆ คลิกไปหนึ่งครั้งครับ อ่ะ ตรงนี้นะครับ เลือก face กดตัว I insert เข้ามากดตัว M Merge at Center อีกสักทีหนึ่ง เราก็จะได้ shape ประมาณนี้ครับ ลองเช็คผลลัพธ์ง่ายๆนะครับ ด้วยการ add modify search หาตัว sub ครับ subdivision surface เข้ามา เพิ่มไปสักประมาณ สอง sub ก็ได้ แล้วก็กด Tab ออกมาครับ กด สาม เช็คผลลัพธ์ดู โอเค เราจะได้ shape ประมาณนี้นะครับทำการเซฟงานไปสักหนึ่งรอบก็ดีนะครับ กด Ctrl S save แล้วก็ตั้งชื่อไปครับ ทีนี้เราเนี่ยก็จะทำ detail อะไรให้มันเสร็จเรียบร้อยนะครับ Shift Z X-ray ลองหาดูว่าปืนอันเนี้ยมันมีร่องตรงไหนบ้างนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Subdivision เนี่ยผมจะปิดทิ้งไปก่อนครับ ใช้คำสั่งง่ายๆครับ เช่น Ctrl R Loop Cut คลิก หนึ่ง ครั้งเลื่อนมาแบบนี้ครับ คลิกไป หนึ่ง ที Ctrl R Loop Cut เพิ่ม detail นะครับ ตามที่ภาพ reference ของเราเนี่ยได้ทำการแบ่งไว้เลยครับ Shift Z ออกจาก X-ray นะครับ เราจะได้ผลลัพธ์ประมาณนี้ กด Alternate Click Shift Alternate Click ครับทำการเลือก Edge Loop ตามร่องที่เขามีเลย หลังจากนั้นเราก็กด Ctrl B ครับ เพื่อ Bevel อ่ะเลื่อนลูกกลิ้งมาทำเป็นช่องนะครับ ลักษณะประมาณนี้จะช่องใหญ่ช่องเล็กนะครับ ตามใจชอบเลยไม่ว่ากัน แล้วก็คลิกไปหนึ่งทีครับ หลังจากนั้นเราก็จะเซาะร่องลงไปนะครับ โดยการคลิกที่ Face ครับ กด Alternate E ครับ Extrude Face Along Normal เจาะรูเข้าไปเล็กน้อย จะตื้นจะลึกกันแล้วแต่นักเรียนเลยนะครับ แล้วก็คลิกไปหนึ่งที อ่ะ คลิกที่หน้าจอหนึ่งครั้งครับ เพื่อ deselect เราก็จะได้ผลลัพธ์ประมาณนี้ แล้วเราเนี่ยก็ใช้สูตรเดิมครับ โดยการเลือกเป็น Edge Mode คลิกที่คำสั่ง select ครับ select sharp edge ลองดูว่าตรงไหนที่เราเนี่ยอยากจะให้มันมีความคมชัดนะครับ สามารถปรับค่า sharpness เพิ่มลดได้ อ่า ของผมจะเพิ่มไปประมาณนี้ครับ ผมเนี่ยจะ bevel เฉพาะบริเวณที่เราเนี่ยได้ทำการเซาะร่องเข้าไปครับ โดยการใช้ Ctrl B ครับ bevel ลากตัวเมาส์ออกมาเล็กน้อย แล้วก็คลิกไปหนึ่งที โอเค เราจะได้ผลลัพธ์ประมาณนี้นะครับ กด Tab ออกมาครับ คลิกขวา Shade Smooth อ่า ตอนนี้ผมเนี่ยยังไม่ได้เปิด Subdivision Surface นะครับ ขอทำการปั้นให้เสร็จก่อนประมาณหนึ่ง ทีนี้เราก็จะมาทำปลายกระบอกปืนกันกด Tab เข้ามาครับ ในรอบนี้เนี่ยผมจะขอเลือก Face แล้วก็ลากครอบในส่วนนี้กด Shift D ครับ Duplicate ออกมาง่ายๆเลย แล้วก็คลิกขวากลับคืนไปหนึ่งที หลังจากนั้นกดตัว P เพื่อทำการ Separate แยกมันออกมาตาม Selection นะครับ กด Tab ออกมา ตอนนี้โมเดลของเราเนี่ยก็จะมี สอง ชิ้นแบบนี้ครับ ในส่วนของด้านหน้าเนี่ยผมขอทำการคลิกขวา Set Origin to Geometry ใหม่ก่อน แล้วก็กดตัว S Scale เล็กน้อยครับ หลังจากนั้นเราจะ Add Modify Search หา S O L ครับ Solidify ทำความหนาออกมาเล็กน้อย อ่ะ กด สาม เช็คผลลัพธ์ดูครับ แล้วก็ปรับเพิ่มลดประมาณหนึ่ง หลังจากนั้นทำการ Ctrl A เพื่อ Apply ไปได้เลย หมุนกล้องเล็กน้อยครับ กด Tab เข้ามา ในส่วนนี้เราก็จะเลือก Face ครับ ลากครอบ กดตัว I ครับ Inset เข้ามา กดตัว E ครับ Extrude เข้าไป อ่า ลึกๆได้เลยนะครับ เลือกเป็นเส้นครับ คลิกกด alternate click นะครับ shift alternate click อ่า ให้ครบประมาณนี้เลย แล้วก็ Ctrl B ครับ bevel เพิ่ม segment ทำความโค้งเล็กน้อยแบบนี้ครับ คลิกไปหนึ่งที กด Tab ออกมาครับ กด สาม เข้ากล้อง Side View ครับ สำหรับตัวปืนอันเนี้ยผมจะกด Tab ครับ แล้วก็ Shift Z เข้า X-ray Mode โดยรูปแบบของโมเดลเนี่ย ผมจะทำเป็นลักษณะของการเสียบเข้าไปยังโมเดลอีกชิ้นนะครับ ตรงไหนที่ไม่จำเป็นเนี่ย เราก็ลากครอบกด X delete face ทิ้งไปได้เลย เลือก Vertex ครับ ลากครอบ กด S scale ตามแกน Y พิมพ์เลขศูนย์กด G ครับ ขยับเข้าไปตามแกน Y ให้ทะลุเข้าไปเลยนะครับ Shift Z ออกจาก X-ray หมุนกล้องเช็คผลลัพธ์ดูครับ เราก็จะได้ผลลัพธ์ประมาณนี้ ถัดมาในส่วนของด้านหลังเนี่ย เราก็ใช้ทรงง่ายๆก็ได้นะครับ อย่างเช่น Shift A Search หา ยู วี Sphere เข้ามา กด R Rotate เก้าสิบ องศา Enter กด S Scale แล้วก็เอามาวางแปะไว้ อ่ะ ดื้อๆแบบนี้ก็ยังได้ครับ คลิกขวา Shade Smooth ไปทีหนึ่ง ก็จะได้ผลลัพธ์ประมาณนี้ครับ ลองใส่ Subdivision เพื่อเช็คผลลัพธ์ดูได้นะครับ แล้วก็หมั่นกด Ctrl S เพื่อเซฟงานกันบ่อยๆด้วยครับ อ่า ทีนี้เราเนี่ยจะมาทำในส่วนของด้ามจับนะครับ ซึ่งสำหรับผมโมเดลในคลิปนี้ผมคิดว่าการที่เราสามารถแยกตัวด้ามจับเป็นชิ้นๆได้เนี่ย มันจะทำให้เราสามารถทำตัวงานได้ไวขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะแยกเป็นชิ้นๆ ง่ายๆครับ Shift A Search หาตัว Cube นะครับ C U B E เข้ามาเลย กด S Scale ให้เล็กลง แล้วก็เอามาวางไว้ประมาณนี้ครับ กดตัว R ทำการหมุนเล็กน้อย อ่ะไกด์สัดส่วนไว้ประมาณหนึ่งครับ เนื่องจากตัวแบบของเราเนี่ยมันมีแค่ด้านข้างนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะขึ้นโมเดลจากด้านข้างเนี่ยแหละ กด Tab เข้ามาครับ Shift Z X-ray เลือกเป็น Face ลากครอบ Face ด้านบน กดตัว E ดึงขึ้นมาแบบนี้เลยครับ ด้านขวากดตัว E ดึงออกไปแบบนี้เลยครับ ด้านล่างกดตัว E ครับ ดึงออกไปแบบนี้เลย หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ค่อยๆมาดัดตัว shape นะครับ อาจจะเลือกเป็น Vertex ก็ได้ ลากครอบกดตัว G ครับ อ่า ลากครอบขยับมาแบบนี้ หรือด้านบนนะครับ ลากครอบทั้งหมดกด S Z ศูนย์ Enter ครับ แล้วเราเนี่ยก็ค่อยๆ ปรับ shape เพิ่มไปทีละนิดตามความเหมาะสมครับ ปรับทีละนิดแล้วก็ค่อยๆ กด Ctrl R เพิ่ม detail เข้าไป ดับเบิลคลิกครับ ลากครอบ กดตัว G ขยับ แล้วก็ปรับตัว shape ไปเรื่อยๆนะครับ Ctrl R ครับ ดับเบิลคลิกครับ ลากครอบ กดตัว G ขยับตามแกน Y เข้าไปแบบนี้ แล้วก็ปรับตัว shape ให้มันมีความสมส่วนมากขึ้น อันนี้แล้วแต่นักเรียนเลยนะครับ ผมเนี่ยก็จะค่อยๆ Ctrl R เพิ่มเข้ามา ดับเบิลคลิก ลากครอบ กดตัว G ขยับ ลากครอบ กดตัว G ขยับ อ่า ทีละนิดทีละนิดนะครับ Ctrl R ดับเบิลคลิก ลากครอบ กดตัว G ขยับ อ่า ให้ได้ feeling ประมาณนี้ ในส่วนของแนวยาวเนี่ย เราก็ Ctrl R ครับ ค่อยๆ เพิ่มไป ดับเบิลคลิกครับ ลากครอบ กดตัว G ขยับเล็กๆ น้อยๆ อ่า Shift Z ออกจาก X-ray Mode ลองมาเช็คผลลัพธ์ดูบ้างครับ หมุนกล้องหลาย ๆ ทีนะครับ หลาย ๆ มุมเลย ถ้าเรารู้สึกว่าตัวด้ามจับมันหนาไปเนี่ย เราก็กด Tab ครับ ออกจาก Edit Mode กด S Scale ตามแกน X เล็กน้อย แล้วก็คลิกไปหนึ่งที เดี๋ยวผมจะดูนะครับว่าส่วนไหนเนี่ยที่พอจะเพิ่ม detail ได้บ้าง อย่างเช่น บริเวณด้านล่างตรงนี้นะครับ มันเป็นส่วนโค้ง เราก็อาจจะคลิกที่โมเดลครับ กด Tab เข้ามาใช้คำสั่งตัว K นะครับ Knife Tool คลิกหนึ่งที แล้วก็ลากเมาส์ออกมาตามแกน X นะครับ คลิกไปหนึ่งที กด Enter ครับ กด สาม เข้ากล้อง Side View ครับ Shift Z X-ray ในส่วนนี้เราต้องการความโค้งนะครับ เราก็ขยับขึ้นมาเล็กน้อย อ่า feeling ประมาณนี้ได้เลยครับ Shift Z ออกจาก X-ray นะครับ อ่า ผมคิดว่าเราเนี่ยสามารถกด Ctrl R เพิ่มเส้นตรงนี้ แล้วก็เอามาฝากไว้ได้ อ่ะ ดับเบิลคลิกครับ สอง จุดนี้เลือกเลือกครับ กดตัว J จอยเข้าหากัน รวมถึงอีกฝั่งด้วยครับ กด สาม เข้ากล้อง Side View ครับ แล้วก็ทำการ Shift Z X-ray ดัด shape เล็กๆ น้อยๆครับ ประมาณนี้ ในส่วนของจุดที่เป็น triangle แบบนี้นะครับ ก็แล้วแต่นักเรียนสำหรับผมเนี่ย ด้วยความที่มันติดเป็นนิสัยนะครับ เราก็จะกด Ctrl R Double Click ไปครับ เพื่อเคลียร์ตรงนี้ให้กลายเป็น quad ตามที่บอกครับว่าแล้วแต่นักเรียนเลย แล้วเราเนี่ยก็เข้ากล้อง Side View เปิด X-ray แล้วก็มาขยับ shape อีกเล็กๆน้อยๆครับ อ่ะ Shift Z เช็คผลลัพธ์ดูนะครับ แล้วผมเนี่ยก็จะทำการค่อยๆ ทยอยเพิ่มเส้นไปทีละนิดตามความเหมาะสม Ctrl R ครับ Double Click ครับ ตรงนี้เราจะเคลียร์มันโดยการเลือกแล้วก็ J ครับ จอยเข้าหากันทั้งด้านหน้าด้านหลัง กด Alternate Click ครับ กดตัว G สอง ครั้ง อ่ะ สไลด์ตัวเส้นออกมา อ่า ประมาณนี้ ตอนนี้โมเดลของเราเนี่ยจะค่อนข้างมีตัวเส้นที่เพียงพอสำหรับการ Subdivision ละ เราก็ลองคลิกที่โมเดลแล้วก็ Add Modify Search หา Subdivision Surface เข้าไปเพื่อเช็คผลลัพธ์ดูแบบนี้ก็ได้ครับ คลิกขวา Shade Smooth ไปสักทีหนึ่งอ่า ประมาณนี้ เดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการเพิ่ม detail อีกเล็กน้อยครับ เพราะฉะนั้นจะลบตัว Subdivision ทิ้งไปก่อน เลือก Object กด Tab เข้ามา เลือก Face ครับ อ่า คลิกกด Shift ค้างไว้ ไล่มาเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้ ในส่วนนี้เนี่ยผมมองว่าเราสามารถกดตัว I ครับ Inset เพื่อกั้นเส้น อ่ะ ลักษณะประมาณนี้ได้ ตัวขอบของ Object เราเนี่ยมันก็จะมีความคมมากขึ้นครับ สำหรับตัวด้ามในส่วนที่เป็นสีน้ำเงินเนี่ยเราก็จะทำไกด์เอาไว้แค่ประมาณนึงก่อนครับ แล้วเดี๋ยวเราเนี่ยมาทำในส่วนของสีเหลืองเพิ่มเติมเข้าไปสำหรับตัวสีเหลืองนะครับเราอาจจะเริ่มจาก shape ง่ายๆ เช่นกด Shift A ครับ Search หาตัว cube เข้ามา กด S Scale เล็กน้อยครับ เนื่องจาก Object ของเรานะครับมันมีการเจาะรูด้วย เพราะฉะนั้นเราก็จะหมุนกล้องมาเล็กน้อยกด S Scale ตามแกน X กด Tab เข้ามาเลือก Face ด้านขวาด้านซ้ายครับ กดตัว I หนึ่งครั้งเพื่อ Inset แล้วก็คลิกขวาหาคำสั่งที่ชื่อว่า Blit แบบนี้ครับ เจาะเข้าไปเลย แล้วเราก็จะย้อนกลับมากล้อง Side View ครับ Shift Z X-ray แล้วเราเนี่ยก็ค่อยๆ Ctrl R เพิ่มเส้นไป ดัดตัว shape นะครับตามภาพ reference ของเราได้เลย ในขั้นตอนนี้เนี่ยเราจะใช้เวลาประมาณหนึ่งครับในการดัดตัว shape ให้มันใกล้เคียงกับตัวแบบ ซึ่งผมเนี่ยให้นักเรียนสามารถดัด shape ได้ตามใจเลยนะครับ แล้วก็ตัวเส้นเนี่ยอาจจะไม่ต้องเหมือนกับผมเป๊ะๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้ แต่ว่าพยายามนะครับอย่าเพิ่มตัวเส้นเยอะจนเกินไป เพราะว่าเมื่อเส้นเราเยอะจนเกินไปนะครับ มันจะทำให้การแก้ไขอะไรต่างๆเกี่ยวกับโมเดลเนี่ยมันจะยากครับอ่าผมเพิ่มมาประมาณนี้นะครับ นักเรียนก็ลองเพิ่มมาให้ใกล้ๆกับผมก็ได้ ทีนี้เพื่อความง่ายเนี่ยตัวโมเดลของเราในรอบนี้นะครับผมจะทำการเสียบให้ทะลุกับของเดิมไปเลยโดยการเลือกตัว Face ครับ กดตัว E extrude ออกไปตามแกน Y ครับเสียบให้ทะลุไปแบบนี้เลย กด สาม เข้ากล้อง Side View ครับ Shift Z X-ray แล้วเราเนี่ยก็ค่อยๆมาทำการ extrude โมเดลตัวด้ามจับสีเหลืองออกมาครับ แล้วก็ปรับ shape นะครับตามความเหมาะสมได้เลยอ่า Shift Z เปิดปิด X-ray บ่อยๆได้นะครับ ถ้ารู้สึกว่าเส้นมันไม่เพียงพอแล้ว เราก็ค่อยกด Ctrl R ครับ เพิ่มเข้ามา Double Click ครับ Shift Z X-ray แล้วก็ค่อยๆ ดัด shape ไปเรื่อยๆนะครับ เพิ่มมาดัด shape ประมาณนี้ครับ ในส่วนโค้งของปืนเนี่ยผมก็มองว่าเส้นน่าจะไม่พอครับ เราก็ Ctrl R ครับ เพิ่มมา Shift Z X-ray ดัดโค้งครับอ่ะแบบนี้ได้เลย Ctrl R ครับ เพิ่มมาดัดโค้งครับ Ctrl R ครับ เพิ่มมาดัดโค้งประมาณนี้ได้เลยนะครับอ่ะซึ่งในขั้นตอนนี้ก็ตามที่บอกครับว่าเราเนี่ยจะใช้เวลาสักระยะหนึ่งสำหรับการดัดตัวเส้นนะครับ ให้มันมีความใกล้เคียงกับตัวแบบมากที่สุด อ่าพอได้ผลลัพธ์ประมาณนี้แล้วเราก็ลองมาเช็คในเรื่องของความหนาความอะไรดูนะครับ ผมเนี่ยจะขอปรับตัวด้ามจับด้านหลังละกันให้มีความหนามากขึ้น กดตัว S scale ตามแกน X ครับ ออกมาอีกเล็กน้อย แล้วก็คลิกไปหนึ่งที แล้วก็สำหรับตัวด้ามจับด้านในนะครับ เราอาจจะใช้วิธีง่ายๆก็ได้ เช่นกด Tab เข้ามา Ctrl R หนึ่งครั้ง Double Click ครับ Ctrl B Bevel นะครับ กั้นเส้นขอบเอาไว้เพื่อรักษาความคม แบบนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันครับ ลอง Add Modify Search หา Subdivision Surface เพิ่มไปสักประมาณสอง sub แบบนี้เพื่อเช็คผลลัพธ์ดูก็ได้ อ่า เริ่มเห็น detail แล้วใช่ไหมครับ สำหรับการทำโมเดลในรอบนี้เราจะเน้นความง่ายความคล่องตัวนะครับ อะไรที่มันเสียบได้เราก็จะเสียบให้หมด ตรงไหนที่แอบได้นะครับ อย่างตรงเนี้ยที่มันมีรอยโหว่ใช่ไหมครับ เราก็เลือก vertex ทั้งหมดกด G ขยับขึ้นไปตามแกน Z แล้วก็เสียบปักๆเข้าไปแบบนี้เลยครับ เพื่อเป็นการซ่อนนะครับในส่วนของรอยต่อทั้งหมด อ่ากด สาม เช็คผลลัพธ์ดู Shift Z X-ray ครับ อยากปรับส่วนไหนให้มีความโค้ง ให้มีความงอเนี่ย ก็สามารถปรับได้ตามใจชอบเลยครับ ทีนี้ในส่วนของ detail สีแดงแบบนี้นะครับ เพื่อความง่ายเนี่ย ผมก็จะทำการ Duplicate หรือ Copy Face บางส่วนจากโมเดลชิ้นนี้ออกมาครับ อันนี้ขอปิดตัว Subdivision ทิ้งไปก่อน เราก็เลือก Face ส่วนสีแดงที่เราต้องการครับกด สาม เข้ากล้อง Side View Shift D ครับ Duplicate ออกมาเลย แล้วก็คลิกขวาคืนกลับไป กดตัว P Separate ตามการ Selection เราก็จะได้โมเดลแยกมาอีก หนึ่ง ชิ้นนะครับ อันนี้กด S Scale ตามแกน X เล็กน้อย แล้วก็เหมือนเดิมครับ Add Modify Search หาคำสั่งที่ชื่อว่า Solidify ทำความหนาออกมาแบบนี้เล็กน้อย Ctrl A Apply ไป หลังจากนั้นเราเนี่ยก็กด สาม เข้ากล้อง Side View Shift Z X-ray นะครับ กด Tab เข้า Edit Mode เลือก Vertex แล้วก็แนะนำนะครับว่าเสียบทะลุเข้าไปแบบนี้ได้เลย แล้วก็ปรับนะครับตามความเหมาะสม หรือตามที่นักเรียนทุกคนเนี่ยคิดเอาไว้ครับอ่า Shift Z ออกจาก X-ray ครับ แล้วก็ลองทำการ Add Modify Search หา Subdivision Surface ครับ มันจะโค้งๆ smooth ประมาณนี้นะครับ เราก็ลองมาทำการกั้นเส้นโดยการ Ctrl R Double Click ครับ Ctrl B เพื่อ Bevel ตรงไหนอยากให้มีความคมชัดนะครับ เราก็ Ctrl R คลิกไปหนึ่งที ลากเมาส์ Ctrl R คลิกหนึ่งที ลากเมาส์แบบนี้ กด Tab ออกมา เราก็จะได้ผลลัพธ์ประมาณนี้ อ่ะ ก็ลองเช็คดูด้วย Subdivision Surface กับทุก Object ครับ เข้ากล้อง Side View นะครับ แล้วก็ลองมาปรับ shape เพิ่มเพิ่มลดลดดูให้มันมีความอ่ะใกล้เคียงกับตัวแบบมากขึ้น อ่ะประมาณนี้คิดว่าน่าจะพอได้นะครับ แล้วก็สำหรับความนงความหนาเนี่ยเราก็ลองปรับเพิ่มลดตามใจชอบได้เลยนะ การทำงานจากแบบเนี่ยเอาจริงๆนะครับมันค่อนข้างจะง่าย แต่ว่าเราเนี่ยก็ต้องใจเย็นๆครับ เพราะว่าเราเองเนี่ยก็ต้องพยายามทำให้มันเหมือนตัวภาพต้นแบบนะครับประมาณหนึ่งเพราะว่างานสไตล์เนี้ยเราก็ต้องอาศัยการ draft นะครับเข้ามาช่วยด้วยอ่าทีนี้ในส่วนของที่ลั่นไกเนี่ยผมขอใช้เป็น shape ง่ายๆแล้วกันโดยการกด Shift A ครับ Search หาตัว cube เข้ามากดตัว S Scale นะครับแล้วก็ Scale ตามแกน Z ครับอ่าเสียบเข้าไปแบบนี้เลย ค่อยๆเพิ่มเส้นไปครับโดยการกด Ctrl R Double Click ครับกดตัว G ขยับเข้าไป Ctrl R Double Click กดตัว G ขยับนะครับให้มันมีความอ่ะโค้งประมาณหนึ่ง Shift Z X-ray แล้วเราเนี่ยก็มาปรับ shape นะครับให้อ้างอิงคล้ายๆกับตามแบบครับอ่า Shift Z ออกจาก X-ray ครับ ถ้ามันหนาไปเราก็กด Tab ออกมากด S Scale ตามแกน X อ่ะปรับประมาณนี้ Ctrl R Loop Cut Double Click ครับ Ctrl B Bevel เพิ่ม Segment เข้ามา Ctrl R ครับ คลิกลากมาแบบนี้เพื่อสร้างความคมชัดให้กับ Object กด Tab ออกมาครับ Add Modify Search หา Subdivision Surface คลิกขวา Shade Smooth อ่าเราก็จะได้ shape ประมาณนี้นะครับไว้ใช้งาน แล้วก็อย่าลืมเซฟบ่อยๆนะครับ อ่ะสุดท้ายแล้วก็จะเป็นในส่วนของปลายกระบอกปืน สอง อันนี้นะครับ ซึ่งตัว shape มันเนี่ยง่ายมากเลยกด Shift A ครับ Search หา ซี วาย ครับ Cylinder หรือทรงกระบอกเข้ามาได้เลย กดตัว R Rotate เก้าสิบ องศา Enter ครับ กดตัว S Scale อ่ะประมาณนี้เอามาไกด์ไว้นะครับอ่ะในส่วนของด้านหน้าเนี่ยเราก็ใช้วิธีง่ายๆเลยครับ กด Tab เข้ามาเลือก Face ครับแบบนี้ Ctrl B Bevel ได้เลย เลื่อนลูกกลิ้งที่เมาส์ขึ้นไปนะครับสัก สองสาม ที คลิกไป หนึ่ง ครั้งครับ ในส่วนของด้านหลังเราก็คลิกครับ กดตัว G ขยับตามแกน Y ครับ เสียบเข้ามาให้ทะลุประมาณหนึ่งครับ กด Tab ออกมาครับ ทีนี้ตัว Object ของเราเนี่ยมันจะเหลื่อมๆล้ำๆกันนะครับสำหรับทรงกระบอกอันเนี้ยเราอาจจะบี้มันสักนิดก็ได้นะครับ กดตัว S scale ตามแกน X อ่านิดหน่อยครับ แล้วก็ตัวด้ามจับเนี่ยกด S scale ตามแกน X ขยายออกมาให้ใหญ่ขึ้นเล็กน้อยก็ได้ และสำหรับตัว face ด้านในเนี่ยผมขออนุญาตเลือก face ด้านในนี้นะครับ กด X delete face ทิ้งไปเลย กด สาม เข้ากล้อง Side View ครับ Shift Z X-ray แล้วก็มาทำการเลือกเส้นบางจุดครับ ที่มองว่าเราเนี่ยน่าจะสามารถแอบได้นะครับ กดตัว E extrude ลึกเข้าไปตามแกน Y เลย คลิกหนึ่งทีครับ Shift Z ออกจาก X-ray ลองทำการกด Tab ออกมา add ตัว Subdivision Surface เข้ามาครับ คลิกขวา Shade Smooth ไปหนึ่งทีอ่ะเราก็จะได้ผลลัพธ์ประมาณนี้ ผมเนี่ยจะตบตบโมเดลขึ้นไปข้างบนเล็กน้อยแบบนี้นะครับปึ๊บอ่ะกด สาม เข้ากล้อง Side View ครับ เช็คผลลัพธ์ดูอ่ะปรับความหนาเพิ่มลดตามความเหมาะสมได้เลยนะครับ ทีนี้สุดท้ายแล้วตัวปลายกระบอกปืนนะครับด้วยความขี้เกียจเนี่ยเราก็ใช้เป็นอันนี้ก็ได้ Shift D Duplicate ออกมา กด S Scale ให้เล็กลงนะครับ อันนี้น่าจะต้องเล็กหน่อยอ่ะประมาณนี้ครับ กด Tab เข้ามา Shift Z X-ray อ่ะลากครอบเส้นในส่วนด้านหลังนะครับ กดตัว G ขยับไปตามแกน Y เสียบเข้าไปอีกแล้วครับ แล้วก็ลองดูสเกลดีๆนะครับ อันข้างหน้าเนี่ยมันควรจะเล็กกว่าอันด้านหลังครับ กด S Scale เล็กน้อย หรือกด S Scale ตามแกน X นะครับอ่ะบี้เข้ามาแบบนี้ไม่ต้องสมจริงมากก็ได้ครับ แล้วเราเนี่ยก็ค่อยๆมาเก็บ detail เพิ่มครับ อย่างเช่น บริเวณนี้เราก็กด Tab เข้ามา Ctrl R ครับ เพิ่มเส้นกั้นเข้ามาในบางส่วน เพื่อรักษาความคมชัดของโมเดลนะครับ เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นในส่วนของโมเดลปืนของเล่นนะครับ ซึ่งเป็นการปั้นแบบง่ายๆ โดยการนำรูปทรงต่างๆเนี่ยมาประกอบกันครับ แล้วสำหรับในคลิปนี้เทคนิคอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ได้ซับซ้อนมากมายครับ รวมถึงตัว topology เนี่ยสำหรับผมก็ถือว่าโอเคนะครับ เนื่องจากพวกเราเนี่ยได้ทำการฝึกในส่วนของการขึ้นโมเดล ลักษณะ hardsurface มาถึง สามสิบ คลิปละ และเรื่องการเดินเส้นให้เป็นระเบียบเนี่ยมันก็จะติดตัวเราไปแบบไม่รู้ตัวครับ และสำหรับใครเนี่ยที่มองว่าอยากจะทำ detail ให้กับปืนกระบอกนี้เพิ่มนะครับ จริงๆแล้วเราก็สามารถทำการ Ctrl A เพื่อ apply ตัว subdivision อ่าเพิ่มเส้นเข้าไปได้เลยอ่าย้ำนะครับในกรณีที่เราเนี่ยอยากจะทำ detail เพิ่ม ในบางจุดยกตัวอย่างเช่น ผมเนี่ยอยากจะเพิ่ม detail ในส่วนนี้ครับอ่าด้านหลังผมเลือกตัว face loop ประมาณนี้มา กดตัว I ครับ insert เข้าไปอ่าตรงนี้ก็เหมือนกันครับ กดตัว I insert เข้าไป อันนี้ก็จะเป็นเคสตัวอย่างง่ายๆนะครับที่ทุกคนเนี่ยอาจจะสามารถทำได้ สมมติว่าเราจะทำให้ตัวด้ามจับของเราเนี่ยมันมี detail เพิ่มในบางส่วนอ่ะเราก็ทำง่ายๆประมาณนี้นะครับ มาทยอยเลือกตัว face loop แบบนี้แล้วก็ทำการ extrude ออกมาแบบนี้อ่ะทุกคนก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันครับ ตัวปืนของเราเนี่ยมันก็จะมีการเซาะร่องทำ detail ประมาณนี้นะครับอ่ะหรือในบางจุดเนี่ยเราอยากจะทำให้มันมีความนูนๆออกมากลมๆนะครับ เราก็ใช้เทคนิคที่เรียนรู้จากในคอร์สนี้ไปนะครับ อย่างเช่นการ inset เข้าไป การใช้ loop to circle การ extrude ออกมา กดตัว S scale แล้วก็เพิ่ม detail เข้าไปทีละนิดแบบนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันครับ และสุดท้ายถ้าเกิดเราเนี่ยต้องการใส่สี ก็กด Z เข้า Material Preview มาที่ Material Property กด New ครับสำหรับผมในเคสเนี้ยก็จะทำการจิ้มดูดสีแบบง่ายๆได้เลยครับ สีน้ำเงิน สีส้มนะครับปรับเพิ่มเล็กน้อย สีแดงกด New แล้วก็ใส่สีเข้าไปก็ได้สีน้ำเงินอีกสักอันหนึ่งครับแบบนี้ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นสีน้ำเงินอมเขียวนะครับ เราก็มาทยอยใส่ตัว Material ตามที่เราเนี่ยได้ทำการจิ้มดูดสีเอาไว้อ่ะเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับ จะเอาไปจัดทรงจัดแสงต่อ ก็เข้า Render Mode ของผมเนี่ยชอบใช้ตัว Cycle นะครับ แล้วก็ปรับเป็นใช้การ์ดจอช่วยประมวลผล เซฟหนึ่งครั้งกด Z เข้า Render Mode ครับ เรามาเช็คผลลัพธ์ง่ายๆด้วยการหา เอช ดี อาร์ ไอ นะครับเข้ามาใช้อะไรประมาณนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับ มาปรับตัว Material เล็กน้อยให้มีความมันวาวมากขึ้น ด้วยการลดค่า Roughness เราก็จะได้โมเดลปืนของเล่นนะครับ ง่ายๆประมาณนี้ แถมสำหรับผมเนี่ยตัวเส้นประมาณนี้ก็ถือว่าสวยและก็ใช้งานได้ครับ สิ่งที่อยากจะฝากนักเรียนทุกคนนะครับ หลังจากจบคอร์สนี้ก็คือ ให้พวกเราเนี่ยหมั่นฝึกแล้วก็ทบทวนพื้นฐานในเรื่องของ topology นะครับ ถ้าทุกคนสามารถเซตเงื่อนไขให้ตัวเองทำงานในรูปแบบ quad ได้ก็จะยิ่งดีครับ เพราะว่าในอุตสาหกรรมเนี้ยการทำงานในรูปแบบ quad เนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะตอบโจทย์ในหลาย ๆ เรื่องครับ เช่น การทำ ยู วี texture การเอาโมเดลไปดัดแปลงแก้ไขต่าง ๆ เนี่ย แต่ว่าก็ไม่ต้องซีเรียสขนาดนั้นนะครับ ถ้าเกิดเป็นงานส่วนตัวเนี่ยในหลาย ๆ ครั้ง เราก็ไม่จำเป็นต้องทำงานรูปแบบ quad ก็ได้ครับ อย่างเช่นตรงด้านหลังปืนเนี่ย ถ้าเราต้องมาเก็บทุกอย่างให้กลายเป็น quad หมดเลย มันก็จะค่อนข้างเสียเวลาครับ หรือในบางจุดที่เรามองไม่เห็น อย่างเช่นด้านในปืนตัวเนี้ย ผมก็ปล่อยทิ้งเอาไว้นะครับ อ่ะ อย่างเงี้ย เนื่องจากตัวปืนอันนี้มันเป็นโปรเจกต์ส่วนตัวนะครับ ผมเนี่ยไม่ได้ต้องการทำงานร่วมกับผู้อื่นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นในหลาย ๆ เคสหลาย ๆ ครั้งเนี่ยเราก็ไม่ต้องซีเรียสเรื่อง quad ขนาดนั้นก็ได้ ซึ่งผมก็หวังว่าทั้ง สามสิบ คลิปที่เป็นแบบฝึกหัดในการฝึกขึ้นโมเดลรูปแบบ quad เนี่ยก็น่าจะสามารถทำให้นักเรียนทุกคนนำไปต่อยอด แล้วก็มีฝีมือในการขึ้นโมเดลที่ดีขึ้นนะครับสำหรับเนื้อหาหลักทั้งหมดทั้งมวลก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ และถ้าผมมีโอกาสก็จะมาอัปเดตเนื้อหาเสริมอื่น ๆ เพิ่มในคลิปถัดไปหลังจากนี้ครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการขึ้นโมเดล ทรี ดี ครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าเราเนี่ยยังมีแบบฝึกหัดอีกมากมายในคอร์สเต็มครับ ยังไงก็สามารถเข้ามาสนับสนุนกันได้ทางเว็บไซต์ Graphic Income นะครับ